รายงานเพิ่ม หิมะถล่มโรงแรมในอิตาลี เหยื่อหิมะถล่มในภาคกลางของอิตาลีกล่าวว่าได้กินหิมะและน้ำแข็งเพื่อความอยู่รอดระหว่างติดอยู่ภายในโรงแรม Giorgia Galassi วัย ยี่สิบสอง ปีและแฟนหนุ่มของเธอกำลังนั่งอยู่บนโซฟาในล็อบบี้ของโรงแรม Rigopiano เมื่อหิมะถล่ม เหยื่อสาวกล่าวว่าโรงแรมถูกถล่มทับจนแสงหรือเสียงไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาได้ด้วยความตกใจและสับสน เธอนึกว่าโรงแรมถูกหิมะกดทับลงไปใต้ดินซะแล้วทว่าพอตั้งสติได้ เธอก็ตระหนักว่าล็อบบี้ของโรงแรมได้กลายเป็นโดมหิมะพร้อมถ้ำสี่ถ้ำ เธอได้ยินเสียงร้องของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และเสียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องเรียกหาลูกสาวของเธอก้องกังวานไปทั่วล็อบบี้ เนื่องจากไม่มีอาหารหรือน้ำดื่ม เหยื่อสาวและแฟนหนุ่มจึงต้องประทังชีวิตด้วยน้ำแข็งและหิมะ จนได้รับความช่วยเหลือราว ห้าสิบแปด ชั่วโมงให้หลัง แผ่นดินไหวอย่างน้อย ห้าจุดสอง ริกเตอร์ สี่ ครั้ง ใกล้กับเมืองแอมาทริส เป็นต้นเหตุให้เกิดหิมะถล่มกลบฝังโรงแรมแห่งนี้ ก่อนเกิดเหตุ แขกของโรงแรมถูกแจ้งให้ไปรวมตัวที่ชั้นล่างของอาคาร เพื่อเตรียมตัวอพยพ แขกรายหนึ่งได้ออกไปจากโรงแรมเพื่อไปเอายาให้ภรรยา ทำให้เขาได้เห็นเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัว ขณะที่หิมะกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตัน ได้ทลายลงมาด้วยความเร็วเกือบ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง Giorgia และแฟนหนุ่มของเธอเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่รอดชีวิต เก้า ราย ซึ่งเป็นเด็ก สี่ ราย ขณะนี้มีรายงานยอดผู้เสียชีวิต หก ราย และยังมีผู้สูญหายอีก ยี่สิบสาม ราย